อาชีพเป็นคนป่า แกล้งนักท่องเที่ยว เว็บไซต์ South China Morning Post รายงานว่า อินฟลูเอนเซอร์สาวที่มีชื่อว่าทัวทัว เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เธอรับงานแสดงเป็นคนป่า ในจุดชมวิวเปิ่นซีกวนซาน แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง ในอำเภอปกครองตนเองเปิ่นซี กลุ่มชาติพันธุ์แมนจู มณฑลเหลียวหนิง โดยอินฟลูเอนเซอร์สาวที่ชื่อว่าทัวทัว เธอแปลงโฉมจากสาวน้อยหน้าใสกลายเป็นคนป่า ปฏิบัติหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ร่วมกับพนักงานคนอื่นๆ และก็จะปรากฏตัวตามเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อแกล้งหลอกนักท่องเที่ยว ทัวทัวเธอโพสต์คลิปการทำงานพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า ไฮไลท์ของการทำงานเป็นคนป่า แสดงเป็นคนบ้าๆบอๆค่าจ้าง หนึ่งวันก็ สองร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งพัน บาท มีความสุขเกินไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ปัจจุบันนักแสดงมีประมาณ ยี่สิบ คน รวมถึงนักแสดงพาร์ทไทม์ที่เป็นนักศึกษา ซึ่งอยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน โดยพวกเขาทำงานทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึงบ่าย สามโมง และก็จะได้รับเงินเดือนอยู่ที่ ห้าพัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท และก็มีอาหารกลางวันให้รับประทาน จุดชมวิวหลายแห่งในประเทศจีน มักจะมีการจ้างนักแสดงให้มารับบทเป็นตัวละครต่างๆ ที่เกี่ยวกับประเพณีหรือตำนานท้องถิ่น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ขอขอบคุณข้อมูลจาก South China Morning Post สวัสดีครับ